อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ค่ะทุกคนกลับมาพบกับแก้ว สุพันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้ว สุพัน bonsai on the rock ก็เพิ่งจะรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ มาชมสวนนะคะ งานประจำก็คือรดน้ำนะคะ อันนี้ก็คือสวนแก้ว สุพันอย่างที่บอกนะคะ วันนี้มาแนะนำค่ะ มาแนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ หลายๆคนพี่แก้วเชื่อว่าไม่รู้จักนะจ๊ะอันนี้คือมะสังมะสังนะคะ จริงๆแล้วพี่แก้วเพิ่งรู้จักมะสังก็เมื่อ ตอนอายุ 45 นั่นเองนะคะ เพราะว่าพอเรามาเล่นบอนไซใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าหนึ่งในไม้หลักของบอนไซไทยเนี่ย ก็คือมะสังนะจ๊ะ แล้วก็นี่ก็คือต้นนี้นั่นเองนะคะ ก็เพิ่งมาเห็นนะคะ ลูกมะสังเราสามารถเอามายำได้ เอามาต้มยำเอามาตำส้มตำได้นะคะ เพราะลูกมะสังมีรสเปรี้ยวและก็มีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะลักษณะพิเศษของมะสังเลยนะคะ ก็คือเห็นไหมคะเขาจะมีตะคละตรงนี้นะคะ ผิวที่สวยนะคะเสน่ห์อย่างหนึ่งของบอนไซก็คือผิวนะคะ ผิวสวยนะคะ ผิวสวยแล้วก็ใบเล็กสามารถลิดและเล็กได้นะคะ ต้นนี้ถือว่ายังไม่จบนะจ๊ะ เป็นไม้ที่อยู่ในถ้าเลเวลก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50-60% เองแหละ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่เต็มเนาะ อันนี้เพิ่งจะมาปิดยอดพี่แก้ว ต้นนี้เป็นไม้เกาะหินนะคะ พี่แก้วเป็นไม้ เป็นมะสังเพาะเม็ดนะคะ พี่แก้วเพาะเม็ดไว้เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ ยุคนั้นนะคะ เพาะยังไงก็คือเอาเม็ดนั่นแหละค่ะ ก็มาเพาะเสร็จแล้วก็มาเลือกนะคะ เอาต้นที่มีรากเยอะที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็เอามามัดกับหินพบแมวตายหนึ่งอัตราอยู่ตรงนู้น ผู้ชี้ ไม่ตายค่ะ ยังไม่ตาย โอเค มาต่อกันนะจ๊ะ พอเอารากนะจ๊ะก็เอามามัดกับหินนะคะ หินอย่างที่เคยบอกนะจ๊ะ ใครที่เป็นแฟนพี่แก้วอยู่จะทราบว่าเวลาพี่แก้วเลือกหินนะคะ ไม่ใช่พี่แก้วเลือกหินอย่างเดียวแหละ และเซียนๆหลายๆคนนะคะ ก็จะต้องดูแบบนี้นะ มันมี texture เห็นไหมคะว่าคือถ้าเกิดมันลื่นนะคะ ไม้หลายๆชนิดเนี่ยเกาะไม่ได้นะจ๊ะ ก็ลักษณะก็คือหินตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหินหนังช้างทำไมถึงเรียกหนังช้างดูตรงนี้เห็นไหมคะ มันเหมือนไหมเขาจะมีความหนืดนั่นเองนะคะ อันนี้ แล้วลักษณะอย่างหนึ่งของหินก็คือเป็นลักษณะเหมือนสัตว์นั่นเอง เหมือนหมาเหมือนแมว อันนี้คือหัวแมวนะจ๊ะ อันนี้คือหลังแมวนะคะ เวลาเราเกาะนะ เราถนัดเกาะที่หลังแมวหรือหลังหมานั่นเองนะจ๊ะ ต้นนี้อายุ 5 ขวบนะคะ ตอนแรกเลยเราก็เอา เลือกต้นที่มีรากเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็มาเกาะแล้วก็มามัดด้วย ถ้าอย่างเงี้ยเห็นร่องรอยไหมคะ นี่ยังไม่ได้ตัดออกเลยนะ นี่ก็คือยางในรถจักรยานยนต์นั่นเอง ก็คือมามัดไว้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็มาเขียง พอได้ลักษณะหนึ่งแล้วนะคะ ก็มาเขียงแบบนี้นั่นเอง แล้วก็มาสร้างกิ่งนะคะ อันนี้สร้างกิ่งนี่เราก็สร้างกิ่งตาม แบบที่เราชอบนะจ๊ะ ก็อย่างที่พี่แก้วชอบก็คือสไลด์มาทางขวานะคะ สร้างกิ่งมาทางขวาเสร็จสไลด์มาซ้ายนะคะ ลักษณะในการทำยอดสังเกตนิดนึงนะคะอันนี้ลำต้นเนาะ แล้วนี้หน้าไม้นะคะ มันหลายๆ ครั้งนะคะ หลายๆ คนบอกว่าพี่แก้วครับ เราจะจบยอดยังไง นะคะ อันนี้คือต้นไม้ถูกไหม ลำต้นเอียงไปข้างหลังสังเกตดูนะเอียงไปข้างหลังเสร็จแล้วปุ๊บ ตวัดมาข้างหน้า ไม้บอนไซเรานิยมที่จะทำยอดจบมาข้างหน้าลักษณะเห็นไหมคะว่าเขาโค้งคำนับมาข้างหน้าเห็นไหมเอ่ย เขาจะหันไปตรงนี้เห็นยอดไหมคะเขาจะหันหน้านี้จบปุ๊บเขาจะหันมาแบบนี้อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของการ จบยอดบอนไซนั่นเองนะคะหลายๆคนบอกว่าเอ้ยพี่แก้วผมปิดยอดไม่เป็นนะจ๊ะก็ ดูนะจ๊ะเวลาเข้ามาแบบนี้ปุ๊บเห็นไหม เทไปขวาเนาะแล้วสร้างกิ่งให้สมดุลนะจ๊ะแล้วก็ ตวัดหน้ามาทางข้างหน้าเห็นไหมคะว่าโค้งส่วนโค้งตรงนี้ แล้วก็คำนับกับคนทำไม้นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นวัฒนธรรมเราก็เรียนแบบมาจากญี่ปุ่นนั่นแหละนะคะเรามันจริงๆแล้วมันทำให้เราเห็นความลึกของต้นไม้นะคะตอนนี้ยังไม่จบเด้อเพิ่งจะเอาขึ้นมาชมสวนเท่านั้นเองยังไม่จบแต่ทุกครั้งที่มองเห็นนะคะก็จะคิดถึงครูบาอาจารย์นะจ๊ะหลายๆคนถามพี่แก้วว่า เราลิดใบเนี่ยเราเอาหนามออกไหมก็เอาออกนะคะถ้าคุณไม่เอาออกเนี่ยเวลาคุณเข้าลวดมันก็จะแทงเอานะก็เลือกเอาว่าจะเจ็บไหมแต่ว่าพอริดทุกครั้งนะจ๊ะเดี๋ยวหนามมันก็ออกมาเองเนี่ยค่ะอย่างตรงเนี้ยจำได้ว่าริดออกไปหมดแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีกมันก็เป็นลักษณะของพันไม้นั่นเองนะคะเป็นลักษณะหนึ่งของ ต้นมะสังแบบนี้นะคะอันนี้ยังไม่จบนะคะแต่ชอบวงเอี้ยวตรงนี้มากเลยนะคะเอามาแบ่งปันกับน้องๆมือใหม่ทุกๆคนนะคะยอดจบนะจ๊ะขึ้นมาแบบนี้นะคะพอดีเมื่อคืนนั่งคุยไลน์กับน้องแล้วน้องเขาถามว่าพี่แก้วครับผมจบไม่เป็นจบยังไงก็ว่าไอ้ยอดที่มันคำนับไปข้างหน้าเป็นยังไงนะคะพอดีเมื่อเช้าวิ่งกลับมาแล้วก็เลยมันนึกขึ้นได้ต้นนี้ชัดเจนนะคะต้นนี้ชัดเจนก็ดูนะคะแบบนี้นะจ๊ะคือน้องเขาจะคำนับไปข้างหน้าแบบนี้นะคะแต่ว่าหน้าไม้อยู่ตรงนี้ นะคะจะเห็นความลึกมันจะสร้างความลึกให้กับไม้ของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ ก็มาทักทายยามเช้านะคะทักทายยามเช้ากับทุกๆคนอันนี้เข็มเหลืองเหลืองอ่อยเลย ทั้งใบและก็ดอก <laughs> นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้ก็ชบาต้นเดิมนะคะอ้าวแล้วนอกจากบอนไซแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าแหมพี่แก้วก็มีแต่บอนไซแต่ว่า เอาล่ะลองมาเดินตรงทางเดินต้นนี้มักเมานะวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะให้เขามาเป็นร่ม นี่ เห็นเก้าอี้ตรงนี้ไหมคะที่เอาไว้นั่งชมไม้นึกออกปะเดี๋ยวจะทำนะคะมักเมาต้นนี้คือตั้งวางไว้แบบนี้แล้วเขาก็ขึ้นมาเองแล้วพอทำสวนแล้วก็ปรากฏว่าเก็บเขาไว้สักต้นหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวให้เขาเทมาเป็นนี้เป็นร่มนะคะเพื่อใครที่จะมาช่วงกลางวันจะได้มานั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้นะคะเก้าอี้ตัวนี้สงวนสิทธิ์ไว้นั่งได้แค่ช่วงเย็นเพราะว่ากลางวันมันร้อนนั่นเองนะคะเอาไว้ชมบอนไซนะคะเดี๋ยวเราตามมาตรงนี้อีกนิดนึงหลายๆคนบอกว่าอ้าวตายแล้วแล้วทำไมมีแต่บอนไซหรอไม่ได้มีบอนไซอย่างเดียวนะจ๊ะนี่กำลังอยากจะมาอวดอันนี้ ทุกๆคนรู้ไหมว่ามันคืออะไร พี่แก้วก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือเอาจริงๆไม่รู้ว่าดอกอะไรแต่รู้สึกว่าเขาอยู่ในตระกูลของแคคตัส นะคะก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะชื่อพี่ต้อมเขาอยู่อุทัยธานีวันก่อนไม่ได้วันก่อนแล้วค่ะเมื่อ3ปีที่แล้วได้ไปเที่ยวบ้านเขาแล้วก็ นิสัยบอนไซก็คือเขาก็จะให้กิ่งมาแบบประมาณนี้ค่ะแก้วเอาลองไปสิเอาไปชำแล้วมันก็ขึ้นมานะคะดูดีเห็นไหม น่ารักไหม เนี่ยค่ะนี่คือนิ้วดอกตูมแล้วก็มีดอกบานออกมาด้วยแล้วมันเมื่อเช้าก็เพิ่งถ่ายรูปไปให้พี่ต้อมดูว่าพี่ต้อมมันชื่ออะไรเหรอ มันบานแล้วนะคะเนี่ยค่ะ3ปีกับการจิ้มมันวางไว้เฉยๆแล้วเขาก็ให้ดอกแบบนี้จริงๆน่ารักนะ แล้วนี่มาดูบอนไซหรืออะไร <laughs> อันนี้ก็คือร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟของพี่แก้วนั่นเองนะคะใครผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะยินดีต้อนรับ นี่เดี๋ยวอีกนิดนึงอย่าเพิ่งไป รู้จักต้นนี้กันไหมคะต้นนี้คือปริกน้ำค้างนะคะเป็นสมุนไพรนะคะเดี๋ยวเขาจะมีลูกด้วยลูกเนี่ยเอาไปแกงได้ด้วยนะแล้วตอนนี้ก็เป็นที่เป็นสวนสนุกเลยนะคะของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆต้นตัวนี้ไม่ใช่ผึ้งนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าชันโรงเห็นไหมคะพี่แก้วเอารับชันโรงมาจาก กรุงเทพเลยนะเป็นชันโรงมาจากกรุงเทพเห็นไหม ตัวเล็กนิดเดียวก็เหมาะสมกับดอกไม้นะคะกลิ่นหอมพอสมควรนะคะสำหรับใครถามว่าหอมไหมหอมนะจ๊ะ ตอนนี้คือปริกน้ำค้างนะคะมันสวยดีนะมันเข้ากับสวนดีแล้วเขาก็ออกดอกง่ายมากด้วยนะเดี๋ยวเขาจะมีเม็ดนะคะเม็ดเขาเนี่ยเป็นผลเป็นเล็กๆแล้วก็มีรสขื่นนิดๆเหมือนมะเขือขื่นประมาณนี้เขาบอกว่าเอาไปรับประทานได้ก็ เดี๋ยวลองดูกินแล้วคงไม่ตาย <laughs> แต่ตอนนี้คือสวยอะประดับร้านกาแฟเราได้อะแล้วตรงนี้นิดนึงบอนไซมะพร้าวนะคะมีหลายๆคนถามพี่แก้วว่ามะพร้าวพี่แก้วทำบอนไซมะพร้าวไหมมีนะคะตอนนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะที่สวนของคุณแม่ ไปเก็บผักแล้วก็เจอเขานอนอยู่แบบนี้ก็เลยเอาขึ้นมานะคะ ตรงนี้ที่สูงๆตรงนี้คืออะไรรู้ไหมคะ คือหินค่ะตรงนี้มีหินนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เป็นบอนไซ on the rock คืออะไรก็แล้วแต่พี่แก้วจับมาเกาะหินได้หมดทุกอย่างนะคะอันนี้ก็ฉีกเขาเพื่อให้เขามีความเตี้ยนั่นเองนะจ๊ะตรงนี้มีหินนะคะก็จริงๆแล้วก็คงอีกหลายปีแล้วค่ะก็วางทิ้งไว้นะคะยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าไม้ทุกต้นสามารถทำบอนไซได้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะคะแล้วก็ ใครมีคำถามอะไรสำหรับมือใหม่นะจ๊ะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ ถ้า พี่แก้วตอบได้สั้นๆพี่แก้วตอบให้ถ้ายังไม่รู้สัญญาว่าจะไปหาผู้รู้มาตอบคำถามนะคะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งติดตามทั้งหมดให้พี่แก้วด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ